เขาเดี๋ยวนี้งามเนาะ เขาเจ้าปลูกข้าวโพด
โอ้ยแล้วปลูกข้าวโพดไหม
ลงเขาแล้วแม่นบ่นี่ โอ้ยหูอื้อ
แล้วอยู่ข้าง
ฟังอีกครั้งหนึง
นี่เขานี่มันเป็นผู้อันนั้นเด้
ค
เฮ็ด่อีกครั้งหนึงก่อน
อยๆ ทางลาดชัน
ฟังนี่
ชินแล้วล่ะซุมื้อนี้มันรถส่งของ
อืม แม่น แล่นคู่มื้อส่งของ
นี่ละผู้โลนน่ะแหมผู้บ่มีอีหยังเลย
ป๊าดเถอะนะ
ตะกี้มันบ่ได้โล้นบ่ได้โล้นแบบนี้เด้ตะกี้
มีหอทางรถขึ้นเด้
เขาเจ้าไถบ่
โล้นโพด
เขาจะมา คือเขามาไอ้ทางนี้หยังเขาเอิ้นไอ้มาให้แบ่ง
โอ้พุ่นล่ะ โอ้ท่านผู้ชม
ให้เฮ็ดทำกินน่ะแหม
โอ
แต่ว่าบ่ให้ครอบ้ครอง
โอ้ขี้ดินแหม
พุ่นน่ะ
ให้มาเฮ็ดทำกินแต่บ่ให้ครอบครองเขาก็เลยมาถางต้นไม้
พุ่นละบ้านเฮียนเขาอยู่ทางใต้
เขตจังหวัดชัยภูมิ เขตต่อไปหนองบัวละเหว
โอ้เต่ามันก็
กับอัน บ้านเข้า โอ้ย หูอื้อ
เหมือนเฮามาฝนตกซื่อๆมันก็เลยบ่
พุ่นน่ะมีแต่ภูเขาล้อมรอบ
ฝนตกเลยบ่เห็นหยัง
หูอื้อ มันเลยบ่หูอื้อ
เออตอนมาบ่หูอื้อเด้
ทางมา ทางมาตั้งแต่อำเภออั่นสังคมแฮ่ง
หูอื้อแต่ว่าฝนมันตก คอยเด้อ
เป็นตาย้าน
เจ้า
ทางลงเป็นตาย้านกว่าทางขึ้นเดะ
ทางนี้บ่เป็นตาย้านเท่าทางไป
มันควบคุมรถยาก
แม่สอดเด้อพี่
อืม
เขาทางนี้ก็งามเด้เจ๊แดง
ทางไปแม่สอดเป็นตาย้านกว่า
เจ๊แดงเขาทางข่อยก็ยังงาม
แม่สอดบ่ โอ้ยทางใดก็บ่อยากไปดอก
หัวตา
ถ้าแม่ฮ่องสอนนี่หั้งเป็นตาย้านคักทางอ่ะ
อือ
โอ้ยรถเป็นรถไปส้นกัน่อยู่ทางอันนู้นน่ะ
ค อยๆ
มันบ่วิดกันว่าแหม แล้วก็ดินสไลด์พร้อม
มันมีทางสิแม่
อัน มันสิกินเลนกันนั่นล่ะ
เจแดง ไปแม่สอดมันสิมีอยู่เขตหนึ่ง
บ่มันบ่
อืม
รถมันสิไหลขึ้นเนิน
แบบว่า
เออ
รถมันขึ้นบ่ได้
ไหลขึ้นเนิน
รถไหลขึ้นเนินนี่บ่ได้ไหลลงค่อยเด้
เออ มันไหลขึ้นเนินบ่ได้
บ่มันอันนั่นมันมีอยู่เขตหนึ่งนะที่ว่า
อ๋อ เห็นอยู่เห็นอยู่
เขาว่าพิสดาร
เห็นเขาลงคลิปให้เบิ่งอยู่
เออรถมันไหลขึ้นเนิน
อืม
เอาอะไรขึ้นเงินได้ไหน
เจ้า
ก็ยังว่าแล้วข้อยไปเห็นมื้อนั้น
ตำขอเทียน
เออข้อยไปเห็นมื้อนั้นเขาเอาไม้ไปหนุนนั่นหนุนนั่นทางเนินไว้
เห็นอยู่มันเนินสูงเด้เนินระยะสูงพร้อม
บ่เขาว่า อันนั้นมันไอ้
เบาๆ
นี่
ด่านตรวจ
นั่นตรวจดันตรวจ
เอาจอด ตรวจหยังน้อค่ะ
สวัสดีครับ ครับ กลับสกลมาแล้วครับมางานบวช
บวชเพชรบูรณ์
มา
สี่คน
หกคนครับหกคน
หกคนกับเด็กน้อย
สวัสดีค่ะ ฝากติดตามเจ๊แดงคนเดิมด้วยนะคะ
โอ้โห
<laughs> ทางช่อง YouTube ค่ะ ติดตามแล้วรวยเด้ รวยกันทุกคนค่ะ เจ๊แดงคนเดิม
ไปอีกแล้ว
นั่นได้โอกาสมาวันนี้
ว่าไว้เสร็จแล้ว
<laughs> เขาก็
โอ้ยเจ๊แดงคนเดิมอีกแล้ว
สอบถามเมืองเฮาซื่อนี่ล่ะ
เขาก็นี่แหละเขาก็ย่าน
ความห่วงใยนี่ล่ะ
ขนของขนผิดกฎหมาย
เออ
ว่าในหลังรถเขามีหลัง
คันเขาเห็นผู้หญิงแล้วเขาก็อุ่นใจ เขาเห็นหน้าหนวดๆคือมึงนั่น <laughs> เขาย้านว่าโจรมา คันเห็นผู้หญิงแล้วเขาเออสำบายใจได้เห็นเฮา แต่งตัวดีพร้อมใส่ชุดขาวพร้อมซั้นแหล้ว หม้องพักรถมั้งนี่เนาะ หรือทางแยกไปไส
ทางแยกของหมู่บ้าน
อ๋อเข้าหมู่บ้าน โอ้ยหูอื้อ เขา เอ้าเฮาสิขึ้นนั่นอำเภอ ภักดีชุมพลอีก12กิโล ชัยภูมิ94โล ภักดีชุมพลนี่ก็เป็น เมืองที่อยู่ในหุบเหว
นี่ล่ะมันสิเขา
เออ
สิว่าเมืองลับแลบ่เนาะ
บ่
เมืองลับแลมันก็อยู่ชัยภูมินี่บ่แม่นติ
บ่เออแม่น
มันอยู่นำเหือบเขาหรอกคนบ่น่ะ
เออเอาเอออำเภออุ้ยอำเภอลับแลอยู่เพชรบูรณ์แม่นบ่หรืออยู่ไส
ว่าก็ว่าอยู่ชัยภูมินี่ล่ะ
อ้อลับแลแหม
เมืองลับแลชัยภูมิบ่แม่นบ่นะ
บ่แม่น
อยู่ชัยภูมินี่ล่ะเมืองลับแล
อ้อลับแล แม่นบ่อำเภอลับแลแหม อุตรดิตถ์พู้นตั่ว บ่แม่นบ่
โอ้ยเจ้าสิไปเฮ็ดหยังล่ะมันภาคอีสานเฮานี่ล่ะ
อุตรดิตถ์หรือน่านบ่อำเภอลับแลน่ะ
ว่าอยู่ ว่าตำนานเมืองลับแลอ๋อเขาว่าชัยภูมิอ๋อ
แต่ อ๋อ แม่นอยู่ โอ้ย
บ่แม่นบ่ต้องไปถามหาเพื่อนเนาะ
ไป
ตำนานเนาะ
เฮามาตั้งแต่ทางอำเภอสังคมเนาะ มา ทางอัน นี่ ไอ้กอง ทางนี่มันลาดชันกว่านี้เนาะขึ้นกับไอ้เดือนจนบ่หายใจจักคนเนาะจนเงียบเบิดซุคนทางเป็นตาย้านแหม
แต่อย่ามันดิ่งลงจังซี่เลย
เออมันดิ่งยามมันขึ้นมันก็ขึ้นพู้น
โอ้ยสัวเจ้าไปทางแม่สอดทางสัวเจ้าสิไปเชียงรายเชียงใหม่เจ้าทางสิย้านกว่านี้
อืม เงียบเบิด มาเฮามาค่ำบ่ฮึ แฮ่งทางเปลี่ยวๆรถบ่มีสวนแหม
ทางเลี้ยว ลงไปบักไกลพูนโค้งเห็นรถคันนี้น้อยโค้งอย่างเงี้ย
รถบ่มีสวนบ่มีนำก้นแหมทางเส้นนั้นแหม
ทางเปลี่ยว
โอ้ยแทนที่สิไปทางอำเภอศรีเชียงใหม่เทิงชมวิวเทิงรถหลายอันนี้รถก็บ่ผ่าน คันแม่นรถเสียรถหยังกลางทางนี่โอ้อันตราย
แม่น
คัน
แล้วบ้านเขาคืองามแต่เนาะ
รถบ่พร้อมน่ะ มาบ่ได้
มันสิเป็นงามอิหยังเขาเป็น
มันหลาย
มันบ่แม่นบ้านเดะน่ะมันร้างแล้วเดะ
สวนสนุกนี่
แม่น
นั่น
บ่แม่น
หยังน่ะ
มันเป็นที่พักผ่อน
บ่แม่นเป็นแบบว่าสวนสนุกให้เด็กน้อย
บ้าน บ่แม่น
มาเที่ยวแหม
เบิดแล้วเบิดเขาแล้ว
มันเป็นบ้านอันนั้น
สุด
บ้านพักผ่อนของ
เขาแล้ว
คนมีเงิน เขาสิมาสร้างให้คนพักบัดนี้
บ่ พวกเด็กน้อยมาเล่นแหมมันมีอิหยัง
มันบ่เหมาะ เพราะว่ามันมีแต่ภูเขาอย่างเดียว
เป็นรีสอร์ท มีรีสอร์ทเป็นรีสอร์ทเด้
อืม เป็นรีสอร์ทสำหรับคนนั้นที่มาพักผ่อน มันบ่ใกล้ในเมืองก็บ่เจริญมันก็บ่นั่นล่ะเนาะ คัน บ้านใดอยู่เทิงเขาจริงสร้างบ้านพักตากอากาศน่ะแต่ว่ามันใกล้แหล่งความเจริญคือเขาใหญ่จั่งซี้คนก็นิยมอันนี้ถ้ามาสร้างอยู่ในเขาซะแท้คนก็บ่มาแล้วเนาะ
หนึ่งตลาดก็บ่มี
แม่น
สองหยังน้ำมันก็บ่มี
หม้องสิไปชอปปิงก็บ่มีหม้องสิเขาสิเที่ยวก็บ่มีน่ะ มันสิไปได้จั่งใด มันต้องเบิ่งทำเลมันใกล้เมืองพร้อม คือจั่งโคราชเขาใหญ่จั่งซี้มันใกล้เมือง หม้องเขาสิชอปปิงเขามาจับจ่ายซื้อง่าย อือ
นี่มีเซเว่นนี่
ป๊าด ภูเขาพู้นน่ะ ถ่ายถนนเบิ่งบ้านเมือง ไม่เคยเห็นก็เคยเห็น
เขาเลยเด้อ
บ้านเรามีแต่ทุ่งนาเนาะ
แม่นสิไปโลด
เส้นทางนั้นก็ งามคือกันนี่เนาะเขามากับไปเดือนเนาะ
อืม
มาจาก ทางอำเภอสังคม
ด้าน อันอิหยังเนาะอัน
มาจากทางอัน
น้ำโสม
น้ำโสม
มันตรงเส้นไป เขาก็แล่นเส้น
รถเขาเจ้าเป็นหยังนั่น ค่อยๆเด้อ
เขาขีดเส้นรถขีดเส้น
แม่นบ่
เส้น
รถตีเส้น
อืม
โอ้ตีสิ
เอาหลีกเขาไกลๆแหน่
ออกไปแน่ ไปอยู่ไกลเขาค่ะ
เฮ้ยแล้วขี่ไปไกล ประมาทคัก
ไปอยู่ไกลเขาคักเนาะ
อืม คิดว่าใกล้ๆเขาจั่งสิหักออกนะ
มันสิหากอกถ้ารถมา
เขาก็ย้านคือกันเดะเนาะ
ถ้ารถมาสิได้
โอ้ยมันสิมาจะได้เลี้ยวมึงไกลบ่แฮง
เดี๋ยวเบิ่งไกลก็สิไปหยังตาหักออก
สิมาเลี้ยวมึงจะจ่อจะตีนรถเลี้ยวไป ขับรถได้อย่าง
แม่นเด้
จักละเที่ยวตาฟาง <laughs>
เขาเลี้ยวไปเมืองไกลๆพุ่นล่ะมันก็จะมีรถเขาก็มี
อืม เขาเจ้าก็สิพยายามสร้าง
มันแบบมันมีรายได้คือ
วิดไปบัดนี้วิดเขาไปบัดนี้
เบิดแล้ว
เบิดแล้วบ่
เออ
อ้าวตอนเราลงอะ
มีเขาหนึ่ง
พุ่นเขา
พูนเด้เขา
ลงวิดแล้วบ่
วิดแล้ว
แม่นบ่
ลงเขาวิดแล้วแต่มันก็มีอีก
ว่าอันนี้มันแค่ธรรมดาแล้ว
เขาอ้อมเขาดิบัด
อืม
พูดแล้วสิไปอ้อมเขาพูดละอ้อมไปพูดละเจ้าบ่ต้องคิดดอกเลี้ยวไปโลด
อ้อมผู้เขียวนั่นแหละเขาเขียวนั่นแหละเขา
บ่
พูด
เขียว
มันบ่ทันหวีดบ่ทันฮอดอำเภอภักดีแหม
ก็นี่ล่ะสิเข้านี่แหละ
เออ อำเภอภักดีมันอยู่ใต้เขามันเราสิขึ้นเขาตรงอำเภอภักดีนั่นอีกบ่แม่นบ่
มันมีเขาหนึ่งอยู่พุ่น
เออ
เลี้ยวผ่านมา
อันเราลงมาเสร็จเราก็มาเจออำเภอภักดีแหม เราลงจากเขามาแหม
พูนเจ้าจะไปเจ้าเลี้ยวโลดเขาหลายๆมันที่โค้งไปพุ่นละ
อันนี้บ่ทันได้ฮอดอำเภอภักดี พอฮอดภักดีแล้วมันก็สิขึ้นเขาอีก
นั่นเห็นบ่มันที่โค้งไปทางพุ่นละ
มันก็สิขึ้นเขาอีก
นั่นน่ะเขาหลายๆเขา
แล้วมันก็สิลงเขาอีก แหน่
มันก็บ่เป็นตาย้านเท่านี้แล้ว
อืม
เดี๋ยวนี้ฝั่งนี้มันเป็นตาย้านทางนี้มันบ่เป็นตาย้านแล้ว
เออแม่นอยู่
นี่มันจะไปหาเขาพุ่นละหลาย
แต่ว่าก็ขึ้นเขาคือเก่าเดะงามพู้นน่ะทางหน้าจึ่งพึ่งอยู่พู้น
อืม
มันจะขึ้นเขาลูกนั่นแล้ว พู้น
ไก่เขาอีกใส่
นั่นแล้ว
เป็นตกเด้อห้ำถึง
อืม ถึงอำเภอภักดีชุมพลแล้ว
เจ้าสิกดเงินอยู่บ่ เจ้ากดเงินอยู่บ่
ฮะ กด
ตู้ใดเจ้า
ตู้ใดตู้ใดได้ฟรีเบิดตู้ฟรี
โอ้ยอันนั้นเนี่ยเขาปั๊มน้ำมันแหน่
กดฟรี
เข้าปั๊มแม่อีแม่อีแม่แล้วสิเข้าปั๊ม
อืม
เอาหาเซเว่นมันมีเนาะ
นี่ภักดีชุมพล เมืองกลางหุบเขาโอ้ฮอดหน้าหนาวสิหนาวบ่เนาะ
ข้างหลังแม่
บ่มีฮอด
เมืองกลางหุบเขาก็เป็นตาอยู่เดะล่ะ
บ่มีฮอดบัตร
แต่ว่าก็สิเงียบสงบดี
มันเป็นแต่อยู่ เงียบอยู่
ไกลจังหวัดไกลอำเภออื่นคักเนาะ
อืม
เออ บัวแดงอาหารตามสั่ง ใช่ล่ะ ป๊าดอำเภอภักดีชุมพลค่ะ นะ ชมบรรยากาศข้างทางนำกัน
เจ้าเขา เอามาละเด้มองหัน
ปั๊มพีที
ผู้ใดบ่เคยเห็น
เอามาสายนี่มองหัน
เข้ามานี่ล่ะ
อืม
ก็มาเข้าปั๊มน้ำมันนี่เด้
นี่ขอบร้านคอยจำได้อยู่
บู๊ยจำได้อยู่สิ
พู้นน่ะมาฮอดนี่ยังจำได้ โอ้ยยายกอง
เฮาสิเลี้ยวไปทางพุ่นเด้
เห็นแล้วจะจำได้ก่อน
ตุนเฮาตรงไปทาง
มันบ่เห็นจะจำบ่ได้
นะคะ เข้าห้องน้ำก่อน บัดนี้ไปทางใหม่บัดนี้ มีภูเขาคือเก่า
เต้าเต้า คอยแหน่ลง
เออ
เบรกบ่อยู่นะกูสิบอกลงคอย
จะไปเบรกเฮ็ดหยังก็เจ้าของสิแซงแหมนี่ก็
หนองบัวแดง
ไปทาเบิ่งสวนทาเต้า
บัดนี้มันมีอิหยังอัน
อัน
นำข้างทางสีแดง
ไอ้สีเหลืองจังซี่งาม
คันเฮาไปทางหนองบัวระเหวนี่มันจะต้องขึ้นภู คันไปจากภักดีชุมพลล่ะ
นี่ล่ะคือผู้รถนี่ล่ะ
เออขึ้นภูที่เหลียวเห็นนี่ล่ะ
นี่ล่ะ
มันจะต้องขึ้นภูนี่เข้าไป
ก็
อำเภอหนองบัวระเหว ขึ้นแล้วก็ลง
หลาย
แต่ว่าคันเฮามาทางนี้ไปทาง
ขึ้นหลายกว่าเก่าดินี่
อำเภอหนองบัวแดง
ชั่วโมงหลายกว่าเก่า
มันก็สิไปศรีบุญเรือง
กี่มันขึ้น สี่
ออกชัยภูมิออก
สี่คือไอ้
ออกศรีบุญเรืองทางนี้
437
บ่ได้ขึ้นเขาคือไปทางหนองบัวระเหวเนาะ ภักดีชุมพลออกจากภักดีชุมพล บ้านเขาเจ้าละหลายมาทางนี้ตัวละตรงนั้นมันทางขึ้นเขามันบ่มีบ้านคนเนาะ
อืม
อืม มาทางนี้บ้านคนหลาย
ตกเลยฝน
อืม มันก็สิตกอยู่เทิงภูพู้นล่ะเห็นบ่พุ่นน่ะ
เออเออหมอกหมอก
คือมื้อเรามานั่นน่ะ
มาหมอกหมอกก็แม่นผู้ดิเนาะโอ้แม่นฝนนี่เนาะ
แล้วเราเลียบภูบัดนี้ คันเราไปขึ้นภูเราก็สิ บ่อยากขึ้นภูเราเลียบลงมาทางนี้ ทางมันสิเป็นสิคือเส้นทางบ้านนอกเนาะ
อืม
ทำ
บ้านคนอยู่ทาง
เออคือเส้นทางบ้านนอกอย่าปากอย่าปาก อืม อืม
เนี่ย
มันอยู่ภูเนาะ
อันนี้ก็อยู่เทิงภูคือกันเราอยู่นี่ เห็นบ่ทางใต้มันค่อยลง
อยู่ใต้ภู
เงียบเงียบ
อ้อมภูเลยนะอ้อมภูอ้อม
พู้นน่ะภูอ้อมสองข้างเลยค่ะ สองข้างมีเต็มไปด้วยภูเขา
หาเก็บเห็ด
แต่ว่าเราเลียบเขาลงทางใต้
ปล่อยภู
มาแตบุญ
บ้านคนหลาย
บ้านนั้นมาแตลูกงู
บ้านคนหลายอยู่
ขับรถบ่เก่งบัดเจ้าของไปเฮียนจังได๋ก็บ่เป็นบ่กล้าขับแล้ว
อืม
ขี่ลงค่อยพ่อ
เพื่อจะ
บ่มีผู้ใดเก่งเท่ากูดอกว่าซั่น
บ้านคนมาทางนี้เนาะ
พ่อ ผู้ใดสิไปเก่งเท่าเจ้า
อ๋อค่ะ
<laughs> ว่าบัดนี้บ่เห็นอยาก
ล่ะ
โอ้มีทางโค้งคือกันเด้นี่
ขี่รถเด้บ่อยากขับออกไปเฮียนเด้
บ้านโกทองอย่ากินเลนมาเด้อรถ
กินเลย
มันต้องกินอยู่แล้วล่ะโค้ง
เออ
โค้งนอกจะกินเล่นแต่โค้งในบ่กิน
มา
รถ
โอ้เนาะบ้านเขาเจ้าเฮ็ดหยังกินอยู่ใต้ภูฮอดยามเห็ดคือสิหลายเนาะ
เห็ดหน่อไม้
มีนาคือกันแต่ว่าบ่มีนาบ่มีข้าว
พวกหน่อไม้พวกเห็ดนี่
แหม บ้านเราข้าวเขียวเต็มนา
สัตว์ป่านี่เขาเจ้าก็สิล่ามากินอยู่ดอกมันส่ง
กินแล้วเว้ยเนาะมากินเฮ็ดจั่งใดใกล้ภูปานนี้
ลง บ้านเที่ยวอยู่ไสบุ
สิไปห้ามได้บ่
แต่ว่าสิบ่หามาขายเนาะ
บ้านหมู่
สิหา
เออ
กูว่าบ่แม่นเที่ยว
ขายบ่ได้
อันนี้
มากินซื่อ
หามากิน
ขับรถ
บ้านหนองโกทอง โอ้
เห็นบ่บ้านท่ายง
นะ
ไปผ่านหนองบัวลำ
เอ้ยค่ะท่านผู้ชมเขา
หัวก็เห็น บ้านบกเห็นแต่เรือน
อำเภอภักดีชุมพล จะไป ไอ้หนองบัวแดง ป๊าดเส้นทางมีแต่เขา เขาพุ่นน่ะ แต่ว่าใครเราบ่ได้ขึ้นเขาคือว่างั้น
เรารัดเข็มขัด
เนาะ
อันนี้ลงรัดเข็มขัดเลย
อืม นะ
มาใหม่
สองข้างทางมีแต่เขา ส่ำภาคเหนือนี่บ่ต้องไปเที่ยวภาคเหนือเนาะ มาเที่ยวอั่น
ต้องไปเที่ยวอิหยังภาคเหนือ
เออ มาเที่ยวอั่นชัยภูมินี่ก็ส่ำภาคเหนือแล้วเนาะ คือกันเลยนี่พู้นน่ะ
ชัยภูมิบ้านเขาค้อกับอัน
อืม
ภูกังหันกับภูอันนี้หยังก็ภูทับเบิกนั่นเด้
บ่ เที่ยวเพชรบูรณ์ภูทับเบิกติ
ผาซ่อนแก้วมันมีแต่ภูเบิดเขาพาไปเที่ยว
บ่ บ่ได้ไปผาซ่อนแก้วเด้อค่ะมื้อนี้
เป็นแต่อยู่
ฝนตก เขาค้อก็บ่ได้ไปดอกฝนตก
เนาะผาซ่อนแก้วอื่นนั่น
พระใหญ่สามองค์บักใหญ่
อืมอ้าวเขาเจ้าเฮ็ดนาบ่นี่
พระใหญ่
ต้องไปยามหน้าหนาวแม่นา วัดผาซ่อนแก้วเป็นตาเบิ่ง
อืม แม่นอยู่ โอ้เขาเจ้าเฮ็ดนาเพิ่งจะหว่านบ่
บ่ไป
อืม
เขาเจ้าเพิ่งหว่านใส่ข้าวหยังน้อบัดนี้
เออผลไก่เบิ่งอันเบิ่งนกกินเนี่ยบัดนี้
เขาเจ้าใส่ข้าวหยังน้อบัดนี้
โอ้ย
น้ำมันบ่ท่วมนี่มันฝนสิตกก็
อืม เขา
เจ้า
บ่ท่วม
เจ้ามีเป่งอยู่
เบิ่งในเพชรบูรณ์แหม
ป๊าดทางฝั่งพู้นก็เขา
เพชรบูรณ์กินแต่ข้าวแข็ง
บ่
กู
โอ้ยเจ้าเห็นเจ้ากินบ่ ข้าวแข็งว่าซั่น
บ่ได้กินข้าวเหนียวจักคำ
บ่ข้าวเจ้า
ข้าวเจ้า
ไปบ้าน
แหม
น่ะแข็ง
เขาเจ้าบ่
แข็งมีแต่ข้าว
กินอยู่กินอยู่
บ้านเขาเจ้า
เขาเจ้ากินข้าวเจ้าเขาเจ้าก็กินข้าวแข็งก็มันจังแล้วค่ะ
ก็พอกินอยู่ ก็พอกินอยู่
กินข้าวนิ่มคือเฮาเด้อกินแล้ว
ป๊าดค่ะข้างทาง
โอ้ยบ่กินนะ
ข้างหน้าเราก็เขาพึ่งวึ่งเราสิบ่ได้ขึ้นเขาอีกบ่
ซุมมันจั่งพวกอันนั้นนี่คือกัน
จ้ะ
ไอ้เฮ็ดข้าว
บ่ได้ขึ้นดอก
โอ้เราได้อ้อมเขาบัดใดแท้
แข็ง
เราอ้อมเขา
บ่ได้
พู้นน่ะเขาแม่มาแต่พุ่นแม่เจ๊แดงนี่นะ
อืม นี่แหละที่เราเหลียวเห็น
เบิ่งยาวพู้นน่ะ
ป๊าด
พู้นน่ะเขา
หน้าผาพู้นน่ะ
ไป
โอ้ค่อยค่อยสู รถแฮ่งหลาย
ค่อยๆนี่
ทางเส้นนี้ก็ยังมีรถอยู่
โอ้ยทางตัวนี้ยังโค้ง
อืม
โค้งหลายพร้อม นี่ก็โค้งอีกหลาย
โค้งหลายมันก็บ่เป็นหยังดอก
โค้งซิกไปซิกมาอยู่ แต่ว่ามีแต่หมู่บ้าน
พุ่นนั่งพุ่นทายเอาเขา
อันนี้ทางเข้ามานี่มีแต่หมู่บ้านเขาใจกลางหมู่บ้านเลย
เอ้ ยล่ะ
หมู่บ้านคน
เขามีเหว
อืม
อืม บ้านทรัพย์ไซทอง
คนนั่นภาคอีสานเฮากับเขาหลายคือกัน
FC บ่มีบ่แถวนี้ เรือนเขาเจ้าก็งามอยู่ว่ะ
จากว่าบ้านเฮามีเขาเนาะไปเห็นนั่นส้นบุรี
โอ้ บ้านเพิ่นมีเขาเนาะ
มีเขาแม่อ่อนซ่อนว่าซั่นผู้
แถวนี้มีแต่นั่น
อืม บ้านเขาเจ้าก็เจริญอยู่เดะ หุบเขาดีโอ้วิวงามพู้นน่ะ พู้นน่ะ หลังงามอยู่เดะ เรือนเขาเจ้าก็ได้
จะลืมนั่นแหละเขาจะลืมเนี่ยเห็นบ่หั่น
ป๊าด
นั่นปลูกนี่เขาก็จะลืม
อืม โอ้น่าอยู่อยู่หมู่บ้านนี้
เป็นนองเลย
ฝั่งทางนี้ก็เป็นวัด โอ้ตัดหญ้าวัด
วัดโรงเรียน
วัดโรงเรียนโอ้น่าอยู่
อนามัย
น่าอยู่น่าอยู่
อนามัยอีกสิ
โรงเรียน
อืม
ฟังเสียนะไม่ได้เสีย
โรงเรียน
รถฟอกรถถัง เอ้ย เบิ่งเขาไปนำกันนะ
เขาตัวอ้อมเขาเนาะ
ไม่ใช่ดูเรา ถนนเขาเจ้าก็งามอยู่ ดอกไม้ดอกลีลาวดี
เฮาขี่รถเฮาขี่ใจกลาง
บ้านวัง
ขับมา
ตะกู
แม่นบ่น่ะ
ฮะ
อ้อมมีแต่อ้อมไว้
เออเขาอ้อมเขามาเด้อเขาอ้อม
แบบว่าอ้อม ใจกลาง เขาอ้อม
เออ
เขาอ้อมเลย
ไปภาคเหนือจั่งซี้อยู่บ่
ต้องเป็นอันนั้นเนาะหมู่บ้านเขาอ้อม <laughs> เขาล้อม
อืม เขาล้อมภักดีชุมพลนี่เขาล้อมเนาะ
บ้าน เขาล้อมบ้าน
อืม
เขาล้อม
บัดแท้ๆหมู่บ้านเขาเจ้ามาทางนี้ คันไปทาง อั่นอำเภอวิเชียรหมู่บ้านบ่หลายเนาะ สิหมู่บ้านออกมาทางนี้คนละโซน
ไปจังหวัดตากนี่ขึ้นเขาโอ้ยอยู่ไปโดดเดะพุ่นล่ะเขายาวหูจะได้
บ่ อืมบ่
ทางเส้นบ่แม่นน้อยถ้ารถบรรทุกนี่ติ
โอ้ยแต่ส่ำนี้ก็ยังหูอื้อแล้วเนาะ
น้าเอ้ยถ้ารถบรรทุกนี่เลี่ยงแถวหลายสายขึ้นบ่ได้ค่ะ
บ่
ขึ้นบ่ได้เฮาคันก็จอด
อืม
คันก็ขวาง
โอ้ตาย้าน
โอ้ยมันเป็นตาย้านกว่านี้อีก